สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปักหมุด Travel ค่ะ วันนี้อยู่กับนิวนะคะ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ที่บ้านทะเลน้อย ที่นี่นะคะเขาเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่มีมนต์เสน่ห์ อาหารการกินเนี่ยอร่อย ที่พักแบบโฮมสเตย์สุดแสนสบายนะคะ แล้วก็ยังมีที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายด้วย เราจะมาปักหมุดกันที่นี่ เที่ยวกินพักจบที่เดียวที่บ้านทะเลน้อยค่ะ ไปกันเลย ค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้ไกด์ของเรานะคะ ที่จะพาไปเที่ยวที่ชุมชนทะเลน้อยก็คือด้านข้างนิวค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฝนแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นใครอยู่ในทะเลน้อยเนี่ยทำหน้าที่อะไรคะ
ค่ะ ชื่อพิมพ์ใจดอกจันนะคะ ชื่อฝนนะคะ เป็นเลขาของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านทะเลน้อยระยองฮิค่ะ
ระยองฮิด้วยนะคะ
ต้องมีระยองฮิค่ะ
<laughs> ของจริง
ไม่งั้นเดี๋ยวไปพัทลุงค่ะ
อันนี้ต้องเป็นระยองฮิด้วย
ค่ะ
วันนี้พี่ฝนเห็นบอกว่าบ้านทะเลน้อยจริงๆเป็นชุมชนที่มีความยึดโยงกับวิถีชีวิตทั้งทะเล แล้วก็จะมีเรื่องของแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือที่วัดราชบัลลังก์
วัฒนธรรมธรรมชาติด้วยอะไร
วัฒนธรรมด้วย
ครบวงจรเลย
แต่ว่าจุดแรกที่ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาที่ทะเลน้อยต้องมาก็คือที่วัดราชบัลลังก์นี่แหละ
ใช่ค่ะ เราต้องพามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำไมคะ ค่ะ
ที่คู่ของชุมชนบ้านทะเลน้อยเลย
ค่ะ
ค่ะ ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็พระพุทธรูปพงหวาย
เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่นี่แล้วก็ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยอยากให้มาเริ่มที่จุดนี้
ใช่ค่ะ
เพื่อเหมือนสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็เขาเรียกว่าสิริมงคลเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไปดูนะเห็นบอกว่าพระอุโบสถนี้เก่าแก่มาก
ใช่เป็นสิริมงคลใช่ ค่ะอายุกว่า
เดี๋ยว
300 ปี
300 ปีเดี๋ยวให้พี่ฝน เป็นไกด์พาหนูไปเลยนะคะ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะพี่ฝนเรามาพูดถึงประวัติความเป็นมาของพระอุโบสถแห่งนี้บ้างเห็นบอกว่า300ปีทีเดียว
300 ปี
ค่ะ
ก็รุ่นปู่รุ่นย่าตายายมาก็ อยู่แล้วอะมีเห็นแล้วอะ
เห็นแล้ว ค่ะแล้วความเชื่อแล้วก็สิ่งที่เขาได้บอกเล่ากันมาค่ะมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็ปู่ย่าตายายเขาเล่าให้ฟังนะคะตอนที่ว่า
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านจะไป ตีจันทบูรณ์ก็คือจันทบุรีอะค่ะเขาก็
อืม ค่ะ
ท่านก็มีบัลลังก์จำลองมาด้วยมีต่างรองพระบาทมี
อืม ค่ะ
พระพุทธรูปคงหวายก็คือองค์นี้ที่อยู่ข้างหลังเรานี่ใช่ค่ะ
ด้านหลังเราอืม ค่ะ
เหมือนว่าเวลาที่จะไปรบทัพจับศึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีพระสงฆ์มาด้วยมีพระพุทธรูปมาด้วยแล้วตอน
ค่ะ เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกำลังพลอืม
ใช่ใช่แล้วตอนที่ท่านจะไปตีท่านก็เลยทิ้ง ตัวบัลลังก์จำลองพระพุทธรูปของไหวค่ะให้กับ
ค่ะ อืม
ชาวบ้านทะเลน้อยณปัจจุบันนี้ค่ะให้
อืม ค่ะ
บูชาสักการะ แต่ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนอะที่นี่ชื่อว่าเนินสะ
เนินอะไรนะคะ
เนินสะ
เนินสะ
ใช
ทำไมถึงชื่อนี้คะ
่ ก็สมัยก่อนเนี่ยตรงบริเวณรอบๆโบสถ์อะค่ะมันจะเป็นเหมือนสระน้ำ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้คือเป็นที่
ถมหมดแล้ว
ถมหมดแล้วอ๋อ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนเป็นเนินสะ
แล้วทำไมถึงเรียกทะเลน้อยเพราะว่าสมัยก่อนนะท้องนาค่ะเวลาน้ำท่วมเนาะที่นี่จะมีแม่น้ำล้อมรอบเหมือนทะเลมันจะหนุนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อื
มันก็เลยมองดูว่าเป็นทะเลน้อยๆเขาก็เลยเรียกว่าวัดทะเลน้อยจนเป็นหมู่บ้านทะเลน้อยจนถึงปัจจุบัน
ม อืม อ๋อ ค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าวัดแห่งนี้รวมถึงพระอุโบสถแห่งนี้รวมถึงพระพุทธรูปโครงหวายเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวทะเลน้อย
ค่ะ ใช่ ของ ชาวบ้านทะเลน้อย
รวมถึงอย่างที่พี่ฝนบอกว่านักท่องเที่ยวเองถ้าเกิดมาก็อยากจะให้มา
มาสักการะใช่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่นักท่องเที่ยวเวลาที่ไปมาลาไหว้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมาแบบสิ่งยึดเวลาเดินทางปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นมัสการที่นี่สักการะที่นี่ด้วย มาปลอดภัยกลับปลอดภัยแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับการมาเที่ยวที่บ้านทะเลน้อยด้วยมี่อีกจุดด้วยใช่ไหมคะที่นี่
ใช่ ใช มีค่ะมีวัด ตรงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน
โอ
เวลานักท่องเที่ยวมาเราต้องพาไปไหว้
้ ค่ะ
บางทีชาวบ้านเองใครที่อยู่ละแวกใกล้ๆอย่างเงี้ยเหมือนว่ามาขอพร
ค่ะ อา
จะเข้าข้าราชการลูกอยากจะเป็นทหารตำรวจอะไรเงี้ยท่านชอบ
มาที่นี่ มาที่นี่ได้หมดเลย
ได้หมดได้หมด
แก้บนกันเลย
แก้บน
งั้นวันนี้ต้องพาไปไหว้ด้วยนะคะ
อ๋อ ไปค่ะเดี๋ยวไปค่ะ
ไปเลยค่ะได้ค่ะ จริงๆที่หมู่บ้านทะเลน้อยอะพื้นที่ตรงนี้ก็คือมีหลายๆที่ที่มันน่าสนใจใช่ไหมพี่ฝน
ใช่มีสถานที่ดูงานอีกแล้ววันนี้พี่จะพามาดูหัตถกรรมพื้นบ้าน
นี่คือด้านหลังเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวอยากมาเนี่ยมันมีชื่อว่ายังไงคะพี่ฝน
ถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านเวลาที่นักศึกษาคนมาศึกษาดูงานนะคะเขาเรียกว่าบ้านโมเดล
ค่ะ บ้านโมเดล
ใช่ ทำจากมาละไม้ไผ่กับเมล็ดข้าว
เห็นบอกว่าจริงๆที่นี่เนี่ยมันมีความน่าสนใจที่ว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นคุณยายแล้วเขาก็คือทำมาจากความทรงจำของเขา
ใช่
อุ้ยงั้นเดี๋ยวให้
แกมีคอมพิวเตอร์อยู่ที่หัว
นี่
เดี๋ยวเราต้องไปดูใช่
สำคัญตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนพาหนูไปเลยค่ะ
จ้ะไปดูเลย
มาถึงแล้วนี่ใช่ไหมคะพี่ฝนที่พี่ฝนบอกนิว
ค่ะนี่ป้าแอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
งค่ะสวัสดีค่
ป้าแอ
าสวัสดี
งโอ้โห
ะ
จ้า
เดี๋ยวนะคะที่บอกว่าคนที่ทำอย่าบอกนะคะว่าเป็นคนที่ทำโมเดลสิ่งก่อสร้างตรงนี้ทั้งหมดเลยก็คือป้าแอ๋ง
ใช่ นางสาวนะ
อ๋อ อ๋อ
นอสอนนะ
นส
อุ้ยนส
ใช่
เรียกเจ๊เรียกเจ๊ดีกว่าหนูเรียกเจ๊
<laughs> เรียกเจ๊
เดี๋ยวนะคะป้าแอ๋งเดี๋ยวก่อนหนูกำลังงงมากเลยแล้วป้าแอ๋งแบบเอาวิชาความรู้การทำโมเดลแบบนี้มาจากไหนอะคะป้าแอ๋ง
นี่คอม
โอ้โห
คอม
คอมพิวเตอร์ตรงนี้
<laughs> ไม่คอม อาจารย์
สแกนหมดทุกอย่าง
ใช้ความจำหมดเลยเหรอคะ
จ้ะ
โอ้
ไม่ได้เรียนน่ะ
ไม่ใช่สถาปนิกนะ
สถานอะไรคะ
กะ
<laughs> วิ
กะนะคะ
กะ
วิศว
วิศวกะ
กะ ก็คือกะเอาแต่ว่า
วิศวกะ กะทุกอย่าง
มันได้ส่วนมากเลยนะคะ มันได้ส่วนมากเลยแล้วก็ที่สำคัญคือ ใช้ความจำแล้วก็ นำมานึกแล้วก็ค่อยๆต่อ
จ้ะ
ดูครั้งเดียว
ดูครั้งเดียวด้วย
ดูครั้งเดียวแล้วก็จำมา
อย่างนี้หนูเรียกว่าเป็นพรสวรรค์ได้ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะน่าจะเป็นแบบพรสวรรค์ได้นะเพราะว่าการที่คนจะสร้างโมเดลขึ้นมาแบบเนี้ยอย่างส่วนตัวหนูก็ต้องมีภาพละเอาภาพมาใช่มีแบบมีภาพมาดูแล้วค่อยๆต่อแต่คือสำหรับป้าแอ๋งนี่ไม่ต้องดู
<laughs> ได้ มันต้องมีแบบ ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
โอเคจำได้ละคอมพิวเตอร์
ดูทีวีชอบแล้วก็สแกนลงในนี้
จากนั้นก็คือมาทำเลย
ใช่
อ่ะแล้วอย่างอันนี้คะป้าแอ๋งอันนี้เป็นรูปอะไรที่เราทำขึ้นมาคะเนี่ย
ศาลา
ศาลาแบบศาลาริมทางเงี้ยเหรอคะ
ศาลาริมทางครับเรา
ศาลาริมทาง
นั่งรถผ่านไปเจออุ้ยศาลานี้สวยจัง แล้วก็นำกลับมาทำที่บ้านเลย
<laughs> จ้ะ
ทำ
อย่างป้าแอ๋งนี่ทำพวกโมเดลแบบนี้ค่ะมานานหรือยังคะป้าแอ๋ง
ฟังพ.ศ. 2525
25
2525มาถึงปีนี้ก็
อ่า
40 ปี
40 ปีโอ้โหจากความชอบล้วนๆเลย
จ้ะ จ้ะ
เหรอคะแล้วตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะพวกโมเดลนี้
ไม่ไหวตาไม่ไหวเท่าไหร่
ขออนุญาตถามเจ๊หน่อยค่ะเจ๊อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อายุ74
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยค่ะ
74 ปี
แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นการเขาเรียกว่าทำให้เราเห็นว่าป้าแอ๋งนะมีความสามารถจากพรสวรรค์จริงๆแล้วก็กลายมันเป็นเหมือนมรดกเนาะให้กับเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นความ
<laughs>
เป็นพิพิธภัณฑ์ให้รุ่นหลานให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูศึกษาดูงาน
สามารถนี้ อืม
ว่า แรงบันดาลใจของคุณยายเนี่ยเขา
อืม
มี ความทรงจำในอดีตในตอนสมัยเด็กๆของเขาเขาได้สร้าง
อืม
ก็โรงเรียนหลังแรกก็คือวัดราชบัลลังก์เนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างของป้าแอ๋งเองนะคะชิ้นไหนที่รู้สึกภาคภูมิใจที่สุด
มันภาคภูมิใจทุกหลัง
ทุกหลังเพราะว่าเราตั้งใจทำหมดเลยใช่ไหมอ๋อ
จ้ะจ้ะ
เอาจริงๆหนูกล้าพูดว่าป้าแอ๋งน่าจะเป็นศิลปินได้แหละเพราะว่ามีความสามารถขนาดนี้อยากฝากอะไรถึงรุ่นพวกหนูหรือว่ารุ่นหลานๆลูกๆบ้างคะ ในฐานะที่เราทำของพวกนี้ความรู้สึกของป้าแอ๋งอะ
ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก
โอ้ยป้าอย่างเงี้ยป้าพูดไม่คล่องก็ไม่รู้
<laughs> เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ศิลปิน
อารมณ์ศิลปิน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมตินักท่องเที่ยวมาที่ทะเลน้อยแล้วอยากมาเที่ยวชมบ้านป้าแอ๋งเนี่ยค่ะต้องบอกยังไงหรือว่าต้องปักหมุดหรือว่าต้องใช้ชื่อ
ค่ะ
search มายังไงบ้างคะพี่ฝน
ก็ถ้าเกิดมาเนี่ยต้องติดต่อทางกลุ่มเลย
ค่ะ
ทางวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านทะเลน้อยระยองฮิ
อืม
อ่า
ก็เดี๋ยวอยากจะมาแจ้งได้เลยเดี๋ยวเราพามาแน่นอน
ใช่ ต้องติดต่อเพราะว่า
ต้องมีที่นะถ้าไม่มีที่ไม่ต้องมา
<laughs> ต้องบาร์ทะเลน้อยระยอง่ฮี
<laughs> ใช
น่า
ต้องติดต่อท่านประธานเบอร์โทรแล้วก็เลขาเพื่อจองคิวเพราะว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยจะต้องมี
อืม
การจองคิว
คือ walk in ไม่ได้จะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าอย่างเงี้ยจริงๆบ้านป้าแอ๋งก็คือเป็นบ้านอยู่อาศัยนี่แหละ
ก่อน ใช่ ใช่
ดังนั้นก็มีการจองคิวมีอะไรกันด้วยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้รู้สึกประทับใจส่วนตัวเลยเพราะว่าแบบ คือพอพี่ฝนบอกใช่ว้าวแล้วพอป้าแอ๋งบอกว่าเนี่ยใช้ความจำอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นมาสร้างเป็นโมเดลถึงรู้สึกว่ามันพิเศษมากแล้วก็อยากให้คนได้มาดูเยอะๆขอบคุณมากเลยนะคะป้าแอ๋งที่วันนี้
ว้าว
ค่ะจ้าจ้า
เปิดบ้านให้หนูได้มาเห็นความสามารถแล้วก็ความสวยงามของโมเดลเก๋ๆคือต้องบอกว่าถึงแม้ว่าป้าแอ๋งจะแบบ70กว่าเกือบ80แล้วแต่ว่าสิ่งที่ป้าแอ๋งทำคือมันอยู่ได้อีก หลายร้อยปีเลยอะป้าแอ๋งนะขอบคุณมากเลยนะคะป้าแอ๋งนะ
จ้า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 
โอ้โหพี่ฝนเดี๋ยวให้พี่ฝนแนะนำก่อนว่าตรงนี้คืออะไรรู้สึกว่าใกล้ชิดกับความเป็นพื้นบ้านมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สินค้าโอท็อปของหมู่บ้านเลยค่ะปลาเค็มแดดเดียวค่ะเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะต้องทานเลยในเป็นมื้ออาหารของเรา
ค่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เขา จะแบบมาฟันเราไหมคะ <laughs> แบบจังหวัด <laughs> วันนี้เราก็จะเห็นว่าแบบพี่ๆเขาก็จะมาแล่อย่างนี้ให้เราดู
ไม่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 ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาข้างเหลือง
สดๆเลยอะ ปลาข้างเหลือง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของที่นี่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วิชำนาญมากเลยค่ะคุณพี่คะ1วันเนี่ยแล่ได้ประมาณกี่กิโลคะเนี่ยถ้าเกิดแบบทำแบบ เต็มที่เลยอะค่ะ
ทำเต็มที่เลยก็อยู่ที่ เราจะทำอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 150 โลนะ
อืม
ค่ะ150โลนี่ก็เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะทำเพิ่มขึ้นไปอีก
อ๋อเพราะว่าเผื่อเป็นของฝาก
เพราะว่าเราเป็นสินค้าที่ว่าเวลานักท่องเที่ยวทานแล้วเนี่ยติดใจซื้อกลับ
เนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็นอย่างคือต้องบอกเลยจริงๆว่ามันเป็นแบบของสดๆทำใหม่ๆยังไงมันก็อร่อยใช่ไหมพี่
ใช่เป็นปลาแดดเดียวทำทุกวันไม่มีเหลือเลย
ทุกวัน นอกจากปลาข้างเหลืองแล้วยังมีปลาอะไรอีกคะที่ใช้ในทำในเป็นผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยค่ะ
ก็จะมีปลาสีเสียดปลาโตมอนปลาทูแขกแล้วก็ปลาสลิดอะไรเงี้ยไอ้เก้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ขายดีอันดับหนึ่งจะเป็นปลาอะไร
ทูแขก
ทูแขกอ๋อที่เวลาเรากินกับแกงส้มอะไรอย่างงี้ป่ะพี่โอ้โฮ
ใช่ ใช่คู่กับแกงส้มผักกระชับ
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปกินด้วย
มีผลิตภัณฑ์นี้ด้วย จริงเปล่าคะ
ใช่
สมมุติหนูเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวอยากที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการแล่ปลาอะไรอย่างเงี้ยหนูสามารถขอทำได้ไหมพี่
ได้ค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเราเป็นกิจกรรมเป็นฐานเรียนรู้ให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
อ้าวงั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตลองทำสักตัวได้ไหมคะพี่
อ่า
ได้ค่ะ เออมีพลาสเตอร์มีอะไรเตรียมไว้แล้วนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเราโทรเรียกเลย
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวโทรเรียกรถพยาบาลมาโอเคไปค่ะพร้อมแล้วค่ะปลอดภัยค่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่เราไปแล่แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการการตากใช่ไหมคะ
ไปแล้ว ตากค่ะตาก
เห็นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยปลาทำวันต่อวันเหรอคะพี่ฝน
ทำวันต่อวันเลยเพราะว่าเราจะมีลูกค้าบางหน่วยงานเขาก็จะมาสั่งเรา
อืม ค่ะ
บาง บางทีเขาก็จะเป็นแบบซื้อปลีก
อ๋อคือเขาก็จะรู้แหละที่นี่ขายคุณจะมาแบบเป็นแบบซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆก็ได้หรือว่าจะซื้อเป็นแบบเอาไปกินในครัวเรือนก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะเป็น งานบุญก็ได้งานแต่งงานศพอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาก็มาสั่งแม่ค้าไว้หรือว่าบางทีเขาก็มาโดยไม่นัดหมายอ่ะเออเหมาหมดเลยอย่างนี้ก็มีใช่
อา อืม เหมาหมดเลยเพราะว่าเขาเรียกว่าเขาเชื่อแล้วก็มีความ รู้ว่าที่นี่ยังไงปลาก็ต้องอร่อยแล้วก็ต้องสด
อร่อย 20 ปีอ่ะ
20 ปี
ถูกต้อง
ไม่เสื่อมคลายจากปลาแดดเดียวที่นี่
ไม่เสื่อมคลาย ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราซื้อปลาตรงนี้เดี๋ยวเราไปเห็นบอกว่าพี่ฝนว่าจะมีเมนูที่เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของที่บ้านทะเลน้อยเลย
ใช่
ทานกับพวกปลาแดดเดียวอร่อย
ใช่แกงส้มผักกระชับ
ว้ายตายแล้วไปเลยค่ะพี่
ไปเลยจ้า
เมื่อสักครู่นี้ไปเก็บผักกระชับมาละ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการนำผักกระชับนี่นะคะ
ค่ะ
มารังสรรค์เป็นเมนูนั่นก็คือเมนู
แกงส้มผักกระช
แกงส้มผักกัระ
บ
เริ่ม
ชับ
ค่ะ
เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
อ่า อันนี้แกงส้มผักแกงส้ม
พริกแกงส้มนะคะ
อ่า
ก็แล้วแต่เลยจะไปร้านไหนก็ร้านก็
ได้แล้วนะ
ใส่ไปเลย
แล้วแต่ตามรสชาติที่เราชอบเลย
เข้มข้นเลยยาย
เอาเข้มข้นเลยนะ
เข้มข้นเลย
จะแซ่บจะเผ็ดอะไรก็แล้วแต่เลยกะปริมาณตามที่ชอบได้เลยเนาะพี่ฝนเนาะ
โอเค
ค่ะ
ใช่
ยายใส่ไปอีกหน่อย
อย่างเมนูแกงส้มผักกระชับเนี่ยจะเป็นที่นิยมของคนที่เขาชื่นชอบผักกระชับยังเอาไปทำเมนู
เอาอีกเอาอีก
ได้อีกหลากหลายใช่ไหมพี่ฝน
หลากหลายเลยจะเป็นผัดน้ำมันหอยก็ได้จะเป็นผักเคียงจิ้มกับน้ำพริกก็ได้หรือจะเป็นสลัดผัก
โอ้อันนี้ก็นี่กรอบๆ ได้หมด
ค่ะก็มันจะเป็นเมนูที่เชฟชุมชนอ่ะเขาสร้างสิบ
อืม
เป็น10เชฟที่ของ อะไรล่ะเชฟชุมชนเชฟชุมพลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาทำเป็นเมนูต่างๆ
ค่ะ โอเค เหมือนว่าประจำชุมชนของเราอะไรอย่างนี้แหละ
ค่ะ จังหวัด ประจำจังหวัดระยองเนี่ยแหละเขาจะเอา
โอ้
เอาเผ็ดเอาไม่เผ็ดดิ
แต่ละเมนูเนี่ยเอาแต่ละชุมชนอะมาทำอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเผ็ดเอาไม่เผ็ดดิ
เอาพอละยายเดี๋ยวมันจะเผ็ดมาก
เอากำลัง
เอาอันนี้แถมนะ
แถมมีแถมด้วย
มีแถม
มี
อ่ะ
ด้วยนะคะเอาให้ปากบึนกันไปเลยจ้า
แถมด้วย มันอร่อยตรงแถมนี่แหละ
เออ
ซึ่งจริงๆแกงผักกระชับเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นกุ้งก็ได้จะเป็นปลาก็ได้
อ่า ใช
ได้หรือจะเป็นหมูสามชั้นก็ได้แล้วแต่เลย
่
ก็แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบเลย
ถ้าสมมติหนูอย่างเงี้ยสมมติว่าแบบว่าอุ้ยไม่อยากจะไปตลาดเลยไม่อยากจะไปตลาดซื้อปลาสดซื้อกุ้งสดเลยใช้แบบอะไรที่มันใกล้ๆตัวมาทำแกงได้ไหมคะปลากระป๋องอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
เดือดแล้วเดือดแล้ว น้ำมะขาม
ก็ได้ถ้าเกิดเราแบบอยู่หออยู่คอน
ได้ใช่ไหม ใช
ปล่อยแล้ว
โดอะไรอย่าง
่อย่าง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เงี้ยสายไม่ครัวเลย
นั้นล่ะ ง่ายๆง่ายๆนี่นะคะใส่อะไรต่อคะอันนี้
ใช่ง่ายใส่เข้าไปเลย อันนี้น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ส้มมะขามเปียกเพื่อความนัวเพื่อความเปรี้ยวแซ่บนี่นะคะใส่ไปกะๆเอา
2 ช้อน
เอาไปอีกยายเอาไปอีก
3 ช้อน
3 ช้อน
เอาเข้มข้นหน่อย
4 ช้อนเอาแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด
วิ กลิ่นเริ่มมาละ กลิ่นของแกงส้มเริ่มมาเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมเพราะว่า
หอมแล้ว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 
เดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง
มันกำลังเดือด โอเคจากนั้นจ้
เดี๋ยวดูเอา
อันนี้มะขามเปียก
า
มาค่ะมะขามน้ำตาลปี๊บ
เอ้ยไม่ใช่ งงละงงตัว
เอา
อันนี้น้ำตาล
เองนะ
ไปตัด
ปี๊บนะคะ
<laughs> น้ำตาลปี๊บ
เอาความหวานไปตัดนิดนึง
ไม่ใช่น้ำตาลทรายนะคะ
ต้องเป็นน้ำตาลปี๊บ
ใช
น้ำตาลปี๊บ่เพื่อความเข้มข้น
นี่หอม
สมัยโบราณเขาก็จะใช้น้ำตาลปี๊บ
นี่ขนาดว่าใส่แมสนะกลิ่นเริ่มมาแล้วไม่อยากจะคิดเลยถ้าเกิดมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะต้องแบบอร่อยแน่ๆนะคะ
หอมแล้วหอมแล้ว เธอสารพี มันสั้น
อะไรพี่
จากนั้นนะคะมีอะไรบ้างเอ่ย
<laughs> มันสั้นที่
อืม
มันร้อนมือ
มันร้อนมือ
ก็นี่ไงยาย
เออ
<laughs>
<laughs> นี้คนยาย
ทำไมอย่างนั้น
มีน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปก็แล้วแต่
ใช่ไอ้นิดนึงนะ
ใส่อีกหน่อยนึงนะคะ
เลยคือจริงๆเนี่ยขั้นตอนการปรุงนะคะแล้วแต่เลยว่าบ้านไหนชอบรสชาติไหนก็ปรุงอย่างนั้นได้เลย
เดี๋ยวไม่หวาน
ใช่จะชอบ
แล้วแต่สูตร
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือใครจะชอบแบบแซ่บๆขอฉันขอ
เอาสามรสอะ
ส้มแบบเผ็ดๆหน่อยก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน
แล้วแต่ชอบ
น้ำตาลปี๊บเสร็จแล้วจ้า
ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือไปตัดรสนะไปตัดรสสักนิดนึง
เกลือนิดหน่อยนะ ใช่
จ้ะ
เกลือนิดหน่อย
โอ้
อ่ะน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่กุ้งเลยค่ะ
ใส่กุ้งเอาใส่เลยนะ
รสชาติได้แล้วรสชาติได้แล้วไปเลยจ้า
ใส่เลยจ้า
ใช้ช้อนตักนะ
เทไปเลยเทไปเลยยายเทไปเลย
เดี๋ยวน้ำกุ้ง เฮ้ยมันมีน้ำค่ะ
อ๋อโอเค
มีน้ำมีน้ำ
น่าทานมากเลยค่ะ
เป็นเมนูที่ว่านักท่องเที่ยวทานแล้วอ่ะ
ประทับใจไหมอะพี่ใช่ไหม
ประทับใจแล้วขอซื้อกลับ
นั่นเห็นไหม เพราะว่าคุณ
ทำน้ำแกงส้มขายไหม
เราก็จับเป็นชุดผักจริงๆพี่แล้วเขาก็เอาไปปรุงที่นู่นหรือว่าเอาไปแบบไปลวกตรงนู้นอีกทีนึง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่ะเสร็จแล้วใส่ไหลบัวเนาะแล้วก็พอจากตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ใส่เลยไหม
ทุกอย่างสุกหมดแล้วก็คือพร้อมที่จะขึ้นโต๊ะรับประทานอาหารได้แล้วใช่ไหมคะ
ใส่ไปเลย ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
พี่ฝนนอกจากแกงส้มผักกระชับแล้วนะคะเรามาพูดถึงอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าชุมชนทะเลน้อยที่มีก็คือโฮมสเตย์ที่พัก
คอยแป๊บหนึ่ง
โฮมสเตย์ไทย
เป็นยังไงบ้างพี่
ก็หัวละ200 บาท
ค่ะ
เราได้รับรางวัลการันตีเป็นรางวัลโฮมสเตย์ไทยแล้วก็โฮมสเตย์อาเซียน
อืม
ค่ะถ้าใครจะมาพักแล้วก็เที่ยวก็จองที่ 0818649086 ลุงปุ๊กลุงปีชาต้องบอกก่อนว่าถ้าใครมาพักจะต้องโทรจองล่วงหน้าก่อน
ค่ะ คุณจะ walk in มาคุณไม่ได้พักนะคะต้องมีการโทรจองเพราะว่าคนเนี่ยเขาสนใจที่นี่มากเลยที่จะต้องมาแบบชาวบ้านเองก็ต้องมีการเตรียมตัวด้วยเพราะว่าเป็นบ้านของชาวบ้านนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
และอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะสัมผัสความเป็นอยู่วิถีชีวิตของชาวทะเลน้อยนะคะ ปลาแดดเดียวอร่อยๆแกงส้มผักกระชับนะคะรวมถึงนี่ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ถูกต้องมีอะไรบ้างอย่างนี้
อันนี้เป็นชาใบขู่ค่ะ
ค่ะชาใบขู่เพื่อสุขภาพเนาะ
ค่ะ เพื่อสุขภาพรักษาโรคไตเบาหวานอะไรความดันอะไรหมดเลยค่ะ
ได้เลยจิบเป็นชาแล้วนี้
อันนี้ก็จะเป็นปลาหัวอ่อน อันนี้ก็จะเป็นของกลุ่มแม่บ้าน
กลุ่มแม่บ้านของที่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่
น้ำปลาแท้ 100%
น้ำปลาแท้เป็นหัวน้ำปลาเลยไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ใช่
หอมๆเลย
ใครเอาไปตองไว้ไหน
ไม่ใส่ผงชูรส
นี่ค่ะบ้านทะเลน้อยนะคะ
แล้วก็ กะปิ
กะปิ
ก็เป็นขึ้นชื่อเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อ เวลาอาหารกลางวันนะคะ
ค่ะ
เราจะตำให้แขกทานก่อนคู่กับเนี่ยผักน้ำพริกแล้วก็ปลาเค็มแดดเดียวเนี่ยแหละ
ค่ะ
ให้ทานแล้วก็ติดใจซื้อกลับ
นี่นะคะอย่าลืมนะคะมาที่ชุมชนทะเลน้อยนะคะมาพักโฮมสเตย์ที่แบบอบอุ่นต้อนรับโดยชาวบ้านเองรวมถึงนะคะมารับประทานอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็มีของฝากนะคะติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางด้านของพี่ฝนนะคะแล้วก็ป้าปุกมากๆค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอข้าวสวยด้วยค่ะ บอกแล้วนะคะว่าไม่เสียทีเลยค่ะที่มาปักหมุดที่นี่นะคะที่บ้านทะเลน้อยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นที่พักที่เที่ยวที่กินที่นี่มีครบนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้มาลองสัมผัสนะคะมาพักที่นี่เป็นแบบโฮมสเตย์มารับประทานอาหารอร่อยๆมาพบปะกับคนในชุมชนที่น่ารักนะคะกับบ้านทะเลน้อยอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการปักหมุด Travel แล้วค่ะคราวหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปปักหมุดที่ไหนชมกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ